ห้ามต่อยได้ขาดจะพร้อมแล้วแป้งยกที่หนึ่งเริ่มได้ เริ่มนะครับตัวอ่อนเพลียเรียมาหอยอ่อนแอนกัดแขนพี่อ่อนจดจดจ้องจ้องจดจดจ้องจ้อง รามันเตะขวา ไม่แรงเท่าไหร่รามันเตะขวาแรงกว่าเก่าไปสองครั้งรามันเตะขวาเตะขวาไปสองที รามันเตะขวา ใครทนไม่ไหวหันมายิ้ม รามันเตะขวา รามันเตะขวา ไทยหันมาสมา
ยิ้มยิ้ม ไม่รู้จะทำไม
ไอ้ไฟมึงต้องเล่นเป็นฝรั่งเข้าใจด้วย
รามันเตะขวา เตะขวา ไทยหันมาสมา รามันถีบ ไทยหันมาสมาย
ไทยไทยจะออกอาวุธมั้งนะครับ
เข้าหุกวงในหุกวงในไล่มือไปไล่มือมาไล่มือไปไล่มือมารามันสะบัดหลุดศอกขวา ไทยแตกแตก โอ้
แน่นอนว่าของนี้
กรรมการวินิจฉัยอยู่แล้ว นิดหน่อยนิดหน่อยต่อยได้
นิดเดียวนิดเดียว
โอ้ ทนจริงๆเลย โอ้
เฮ้ยกำลังล้มมาทางนี้
โอ้
จดจดจ้องจ้องครับจดจดจ้องจ้องเข้าหุกวงในกันไล่มือไปไล่มือมาไล่มือไปไล่มือมารามันสะบัดหลุดศอกขวา ไม่แตกแตกอีกแล้วแตกโอ้โหแตกหนักแตกแตกโอ้โหเลือดไหลไม่หยุด กรรมการวินิจฉัยดูแล้วนิดหน่อยนิดหน่อยยังต่อยได้ ชก
ไม่พ้น
เป็นช่วงเวลาที่ให้มือทำแผลก่อน
ใจเย็นใจเย็น
แม่
ใจเย็นเอาแผล
ยังครบอยู่
แตก
แผลบางทีบาดแผลมันเล็กนิดเดียว
เห็นรู้มาก รู้มาก
นี่อะไรครับตอนนี้ล้างแผลให้ล้างแผลครับเลยล้างตาหน่อยเลือดมันเข้าตาไว้เลยนะครับเอามือกดแผลไว้ครับเอามือกดแผลไว้ตอนนี้มือกดแผลไว้
เออละละโอ้
ไอ้นี่โมโหไม่ได้นะโมโหพอจะต่อยกับเมีย
อยู่
หิวข้าวนี่เขาจะล่อเมียไม่ได้
ไม่ได้ ขีดใจน้อย
พร้อมยังพี่พร้อมแล้วเชิญกลางเวที
เฮ้ยไป
ถ้าพร้อมแล้วชก ลามาจดจด ลามาจดจดจ้องจ้องจดจดจ้องจ้อง
โอ้
ไทยต่อยหมัดขวา ไทยต่อยขวา ต่อยขวา ต่อยต่อยขวาต่อยสักทีไอ้เหี้ย ไม่ไม่ต่อยอ่ะ
ไอ้เฮียเขาพันแขนกูต่อยยังไงอ่ะ
ไอ้น้าไปพันในมือมันต้อง อ๋อเออเดี๋ยวดี
จับทำไม
โอเค
โอ้ใจเย็นๆใจเย็นโอ้ตายแล้วโง่ทั้งโง่ทั้งวงเลย
เอาใหม่ แค่แผลพอ
เออใจนะพี่พันพอ
ใหม่ใหม่
เออ
กางเกง
ไหวไหมเนี่ย
โอ้
กางเกง
เฮ้ยมึงไหวปะน่ะ
ปกตินะ
ไหวป่ะ
แผลแผลนะ
กูดูท่าแล้ว
โอ้โห
มึงเป็นต่อมึงเหนือพวกมันเยอะ
โอ้ยคุณเอ้ย
ฝากไปบอกมันด้วย ยอมซะเดี๋ยวหมอไม่รับเย็บหรอก
มึงเป็นต่อตั้งเยอะ เอาที่กูมองเห็นน่ะ มันสุดยอดไปถ้าพร้อมแล้วชก
เฮ้ยไป
เอาไป
เอา
ลามันลามันถีบลามันถีบ ไทยโมโหลุกขึ้นมาหวังที่สุดกับไทยลุกไทยไม่ยอมแพ้ไทยสู้สุดใจขาดดิ้น
เอาเลย เอาเลยมึงมีตั้งสี่ขา
หกแล้วพี่หก
รามันเตะขวา ไทยต่อยกลับ รามันถีบ ไทยไม่ ไทยไม่ย่อท้อลุกขึ้นมาหวังจะเอาชัย
เนี่ย
อะไรอะ
เป็นคนยอมคนมาเลยสัก
นี่เราชนะไหมเนี่ย
ยังไม่รู้
เราจะชนะแล้วนะ
ยังไม่รู้แพ้ไม่รู้ชนะ
คุมหัวอย่างนี้สงสัยจะหิวข้าว
เสียงปีกองดังขึ้นอีกครั้งหนึ่งไล่ จมูกโด่งไล่มือกันไปไล่มือกันมาไล่มือไล่มาไล่ไปไล่มา และแล้วเขาหันมาปะหน้ากันอีกครั้ง
ว้าว
กิมิโนโตะกันจึงดู อะไร
นักมวยพ่อของไทยเลยไงบ้า
เอามันเป็นอาวุธของมัน
พี่ครับไอ้นี่มันหล่อนะแต่มันเหม็นมากเลยพี่
ไปว่าออนแอนกับแขนพี่ออนได้ไง พร้อมแล้วเสียงปีกองดังขึ้นยกสุดท้ายยกสุดท้ายล็อกกันไปล็อกกันมาไล่มือกันไปไล่มือกันมารามันสะบัดหลุดรามันศอกขวา
ยกเลย
ไทยน็อกไปแล้วขอไปสนามด้วยครับ
เฮ้ยโอ้
เก็บเก็บหน่อย
ไม่เบา
เฮ้ยทำไมไม่เก็บช้อนกินข้าว
ดีมากเลย
เอา
ไปเก็บไปเลย
มึงใส่กางเกงนี่อะไรของมึงเนี่ย
นอนดีๆเดี๋ยวมึงก็เลยไปแล้ว
เออไปได้ไปได้
เฮ้ย เสียงใครร้องโอ้โห
ไอ้ห่าน่าชื่อกู้ชีพเนี่ย
ทำไมอ่ะ
สุดยอด
แม่งไปไม่รอกูเลย
ไปแล้ว
เหี้ยพอใจมั้ยไงเบล
อะไร
หาคืนคืนคืนเมื่อกี้เห็นกูหัวฟาดไหม
หา
เดี๋ยวเราพลาดไปกูนอนลงไปเป็นเดือนเดือนเดือนอีก เนี่ยกูถามคำหนึ่ง
อะไร
ห้องน้ำอยู่ไหนเนี่ย
กูมายังไม่ได้เข้าเลย เอ้าน้ำไม่ไหล
แม่ห้องน้ำไปไหน
เฮ้ยขอความเห็นใจจากฝรั่งหน่อยพูดกับเขา
อะไรเขา อันนั้นห้องน้ำอยู่ไส
ในอีสานแล้วไปไป
ไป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 
Where where private where toilet.